สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสราพรดีพลงาม นักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ สาม หมู่ สอง ค่ะ บทที่ สาม Linked List โครงสร้างข้อมูล Linked List เป็นโครงสร้างข้อมูลแบบรายการเชิงเส้น ที่มีลักษณะการดำเนินการเพิ่มข้อมูล Insertion หรือลบข้อมูล Deletion ออกจากโครงสร้าง สามารถกระทำที่ข้อมูลตรงตำแหน่งใด ๆ ในโครงสร้างก็ได้ ดังนั้น ลักษณะของโครงสร้างจึงมีความยืดหยุ่นกว่า และไม่มีขีดจำกัดด้านความจุของข้อมูลในโครงสร้าง แต่ขั้นตอนการดำเนินงานกับโครงสร้าง Linked List นี้ มีความยุ่งยากและซับซ้อนมากกว่าค่ะ ประเภทของโครงสร้างข้อมูล Linked List แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ ได้แก่ หนึ่ง โครงสร้างข้อมูล Linked List เดี่ยว Singly Linked List เอส แอล แอล สอง โครงสร้างข้อมูล Linked List คู่ Doubly Linked List ดี แอล แอล เรามาดูโครงสร้างข้อมูล Linked List เดี่ยว ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง โครงสร้างข้อมูล Linked List แบบ Ordinary Singly Linked List คือโครงสร้างข้อมูล Linked List ที่มีลักษณะเหมือนกับโครงสร้างข้อมูล Linked List ที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ต้น สอง โครงสร้างข้อมูล Linked List แบบ Circular Singly Linked List มีลักษณะคล้ายกับแบบ เอส แอล แอล ทั่วไป เพียงแต่ Pointer สามารถชี้กลับมายังตำแหน่งเริ่มต้นของโครงสร้างได้ โดยใช้ Pointer ของโหนดสุดท้ายในโครงสร้างชี้ไปยังโหนดแรก ทำให้โครงสร้างข้อมูลมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ ต่อไปเป็นโครงสร้างข้อมูล Linked List คู่ Doubly Linked List เป็นโครงสร้างที่แต่ละโหนดข้อมูลสามารถชี้ตำแหน่งโหนดข้อมูลถัดไปได้สองทิศทาง มี pointer ชี้ตำแหน่งอยู่สองทิศทาง โดยมี pointer อยู่สองตัวคือ pointer L-link ทำหน้าที่ชี้ไปยังโหนดด้านซ้ายของโหนดข้อมูลนั้นๆ และ pointer R-link ทำหน้าที่ชี้ไปยังโหนดด้านขวาของโหนดข้อมูลนั้นๆ ค่ะ ต่อไปมาดูการใช้งานของโหนดข้อมูลแบบ Linked List คู่นะคะ คือ pointer L-link จะชี้ไปยังโหนดด้านซ้ายของโหนดข้อมูลนั้นๆ โดย pointer ที่โหนดข้อมูลสุดท้ายทางด้านซ้าย L-link ตัวสุดท้ายจะมีค่าเป็น
No.
และ pointer R-link จะทำหน้าที่ชี้ไปยังโหนดด้านขวาของโหนดข้อมูลนั้นๆ โดย pointer ที่โหนดข้อมูลสุดท้ายทางด้านขวา ซึ่งคือ R-link ตัวสุดท้ายจะมีค่าเป็น
No.
เช่นกันค่ะ ต่อไปมาดูการเข้าถึงข้อมูลภายในโครงสร้าง Linked List ค่ะ การเข้าถึงข้อมูลภายในโครงสร้าง Linked List จะต้องอาศัย pointer เป็นตัวเข้าไปในโครงสร้าง สมมุติให้ pointer ดังกล่าวคือ พี ที อาร์ และทำหน้าที่ชี้ตำแหน่ง address ของโหนดในโครงสร้าง เมื่อต้องการไปยังโหนดถัดไป ก็ให้ทำการเลื่อนตำแหน่งของ pointer โดยตำแหน่งของโหนดถัดไป ได้จากส่วนของลิงก์ในโหนดปัจจุบันค่ะ เรามาดูขั้นตอนการเข้าถึงข้อมูลในโครงสร้างค่ะ การเข้าถึงข้อมูลในโครงสร้าง เรียกว่าการทำ traversing มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ กำหนดให้ Data เป็นโครงสร้างข้อมูล Linked List และ Pointer พี อาร์ ที ทำหน้าที่ชี้โหนดที่กำลังดำเนินการ process อยู่ในขณะนั้น ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดค่าเริ่มต้นให้กับ Pointer พี ที อาร์ สอง การวนรอบดำเนินการ process ข้อมูล สาม Apply Process to Data หรือ พี ที อาร์ สี่ เปลี่ยนค่า Pointer พี ที อาร์ ให้ชี้โหนดถัดไป ห้า เสร็จสิ้นขั้นตอนค่ะ และนี่เป็นรูปภาพขั้นตอนในการเข้าถึงข้อมูลโดยการทำ traversing ค่ะ ซึ่ง start จะเป็น point ที่ชี้ตำแหน่งโหนดตัวแรก และ พี ที อาร์ คือ point ที่ชี้ตำแหน่งโหนดตัวสุดท้ายค่ะ ส่วนการสร้างโหนดและกำหนดโครงสร้างนะคะ การสร้างโหนดคือการเตรียมโครงสร้างระเบียนสำหรับจัดเก็บข้อมูล เมื่อกำหนดโครงสร้างของโหนดแล้วก็สามารถกำหนด pointer และเขียนส่วนของโปรแกรมแสดงการประกาศโครงสร้างดังนี้ค่ะ นี่จะเป็นรูปภาพของขั้นตอนการเข้าถึงข้อมูลการทำ traversing นะคะ ซึ่ง start จะเป็น point ที่ชี้ตำแหน่งในโหนดตัวแรกของโครงสร้าง ส่วน พี ที อาร์ จะเป็น point ชี้ตำแหน่งของโหนดตัวปัจจุบันค่ะ ต่อไปเรามาดูการเพิ่มข้อมูลในโครงสร้างข้อมูล Linked List กันนะคะ เมื่อกำหนดโครงสร้างข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำการเพิ่มข้อมูลในโครงสร้างได้ โดยการขอโหนดว่างจาก Free List และนำมาเชื่อมโยงกับรายการข้อมูลที่มีอยู่เดิมในโครงสร้างตรงตำแหน่งที่ต้องการ การเพิ่มข้อมูลในโครงสร้างข้อมูล Linked List อาจเกิดในลักษณะที่ต่างกัน ซึ่งสามารถสรุปได้เป็น สาม ลักษณะคือ หนึ่ง การเพิ่มข้อมูลที่จุดเริ่มต้นของโครงสร้าง สอง การเพิ่มข้อมูลต่อจากโหนดที่กำหนด สาม การเพิ่มข้อมูลที่จุดสุดท้ายของโครงสร้างค่ะ เรามาดูลักษณะแรกนะคะ คือการเพิ่มข้อมูลที่จุดเริ่มต้นของโครงสร้าง เป็นการเพิ่มโหนดของข้อมูลไปยังตำแหน่งแรกของโครงสร้าง Linked List โดยการเปลี่ยนค่าเริ่มต้นให้ชี้ไปยังตำแหน่งของโหนดใหม่ New Node ที่สร้างขึ้น และให้ pointer ของโหนดใหม่ชี้ไปยังตำแหน่งเริ่มต้นเดิมแทน ลักษณะที่สองคือการเพิ่มข้อมูลต่อจากโหนดที่กำหนด เป็นการแทรกโหนดข้อมูลใหม่เข้าไประหว่างโหนดข้อมูลสองโหนด โดยการเปลี่ยน pointer ที่ชี้โหนดเก่าให้ชี้ไปยังตำแหน่งของโหนดใหม่ และให้ pointer ของโหนดใหม่ชี้ไปยังตำแหน่งเดิมแทนค่ะ ลักษณะที่สาม การเพิ่มข้อมูลเป็นโหนดสุดท้ายของโครงสร้าง เป็นการนำโหนดข้อมูลใหม่มาต่อยังตำแหน่งท้ายสุดของโครงสร้าง โดยการกำหนดให้ pointer ของโหนดข้อมูลสุดท้ายชี้ไปยังโหนดใหม่ และให้ pointer ของโหนดใหม่มีค่า null แทนค่ะ ต่อไปจะเป็นการลบข้อมูลจากโครงสร้างข้อมูล Linked List นะคะ การลบข้อมูลจากโครงสร้างข้อมูล Linked List หมายถึงการดึงเอาโหนดที่ต้องการลบออกจาก Linked List ชุดเดิม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนค่า pointer และเมื่อทำการลบข้อมูลออกจากโครงสร้างแล้ว จะต้องคืนโหนดที่ถูกลบให้กับ Storage Pool เพื่อที่จะได้สามารถนำหน่วยความจำนั้นไปใช้งานต่อไปค่ะ การลบข้อมูลออกจากโครงสร้าง Linked List เกิดขึ้นได้หลาย ๆ ลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง คือการลบโหนดแรก สอง การลบโหนดที่อยู่หลังโหนดที่กำหนด และ สาม คือการลบโหนดสุดท้ายค่ะ